ได้
อ๋อจะต้มเลย น้ำไหน
น้ำไหนก็ลวกเองอ่ะ
เอาอะไรมาบ้างอ่ะ
ไม่เอาอะไรมาเลย
ต้นหอมผักอะไรมา
ก็เอามาเลยผัก
พอทำแล้วมันทำไม่ยากเลยอะ ซ่อมวุฒ
ฮะ ทำอะไร อะไร
น้ำยาขนมจีน
ทำไม
ทำไหม
ทำทำไม
เอ้า ก็มีขนมจีนไง แต่ไม่มีน้ำยา
สวัสดีครับ กางเต็นท์อยู่ค่ายเจดนะครับ
ทำง่ายหรือไงขนมจีนน้ำยาขนมจีน
นี่ขนมจีนมาตั้งสามจุก
ทำง่ายหรือไง
ก็เปรี้ยวกว่าซื้อ
ทำน้ำยาขนมจีนอะ
ซื้อไอ้ปลากระป๋องมา
ตีนไก่มีต้มทำเลยเนี่ย
ไม่ต้องเอาตีนไก่
แล้วก็หวานตีนไก่ มะเขือ 3 โล
มะเขือด้วยเหรอ ถ้าไม่ต้องใช้อ่ะ
ถึงว่าเอาไปใส่ไว้เนี่ยนะใส่วางบนหัวหมด แม่งวิ่งหายไม่ได้เกรงใจคนเลย
หาดกินรี อุ้ย นั่น ว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งยิ่งร้อยยากอยู่ ดูสินะ กี่ท่อนแล้วทีนี้ กูเหนื่อยอีกแล้ว แม่งเยอะ โว้ หายไปหมดเลยทีนี้ <laughs> จัญไรเอ้ย กูยิ่งร้อยยากอยู่ แม่งเอ้ย โอ้ย ถอกเอ้ย เสียเวลาเพราะร้อยเนี่ย แม่ง กู สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ ชายหาดค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้านะครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ได้ยินเสียงผมหรือเปล่าครับลมมันแรงแรงตะกี้โมโหตัวเอง พาลุสวาดไปแล้ว สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ บรรยากาศโอ้โหลมแรงมากทุกคน ลมโคตรแรง แรงมาก ใครจะมากางเต็นท์ที่ หาดกินรีนะครับก็เรียนเชิญนะครับ พื้นที่ว่างเยอะ ห้องน้ำก็ใช้ได้สะดวก ที่ ล้างจานห้องอาบน้ำมีครับ เราจะเช็คได้ไงว่ามันเสียงมัน ชัดเจนดีหรือเปล่า สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม อยู่ที่หาดกินรีนะครับตอนนี้น้ำทะเลน่าเล่นมากนะ สีเขียว น่าเล่นมากๆ สามารถมาเป็นหมู่คณะได้นะครับมาเป็นหมู่คณะ ค่ากางเต็นท์นะครับก็เก็บแค่หัวละ นะครับเป็นหัวละ100 บาทนะครับ100 บาท100 บาท หัวละ100 บาท ถ้าใดมีเวลาช่วย เม้นต์มาหน่อยนะครับว่าเสียงออกหรือเปล่า อากาศเย็นมากๆเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ที่หาดกินรีนะครับถ้าใครสนใจสอบถามได้นะครับ สอบถามได้นะครับมาทางไหนอยู่ตรงไหนนะครับสอบถามได้ หาดกินรีก็อยู่ในพื้นที่ของ เป็นส่วนหนึ่งของค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้านะครับ ก็ ถ้าออกจาก กิโล10นะครับกิโล10มาประมาณสัก 2-3 กิโลนะครับ 2-3 กิโล ตอนนี้ผมกำลังงุ่นง่านอยู่กับการ ซ่อมเสาเต็นท์นะครับ เปลี่ยนเสาเต็นท์มันหักไปหนึ่งเสานะครับก็เลยซ่อมนะครับ หักไปหนึ่งเสา หักไปหนึ่งเสา สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม เต็นท์ผมเป็นเต็นท์ขนาดใหญ่นะครับ ก็นอนได้ประมาณสัก 4-5 คน คนลมแรงมากๆเลยนะ ลมแรงแรง ลมแรงมากๆเลย ฝากเม้นต์มาหน่อยนะครับว่าเสียงเป็นไงบ้างนานๆผมก็ได้ไลฟ์ทีนึง ต้องขออภัยนะครับต้นไลฟ์อาจจะพูดคำไม่สุภาพ ลืมไปว่า <laughs> นึกว่ายังไม่ได้ไลฟ์ เสาเต็นท์ผมนะครับอยู่ที่12ข้อต่อนะครับ12เอ้ย 11ข้อต่อ
ไปตลาดกันนะ ไปตลาดแป๊บนึง
ไปซื้ออะไร
ว่าจะไปซื้อกระดูกหมูว่าต้มเล้งอยู่
ซื้อปลากระป๋องมาทำน้ำยาได้ดิ
ได้เลย
เอาแต่พอปลากระป๋องก็ได้